ที่เขาวิ่งลงมามันต้องน่ากลัวแน่ๆเลย
อืม
สรุปว่าเขานั่งอืดอยู่ในในชั้น บีสอง
แล้วเขารู้สึกไหมเขารู้สึกเหมือนกัน
เขาบอกว่าเป็นอาการคล้ายๆหลาย ๆ คนคือ
บ้านหมุน
คือบ้านหมุนอืม
คิดว่าบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นมันยังเป็นเรื่องใหม่มากๆสำหรับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แต่ตกใจค่ะ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายก็คือเขาก็วิ่งมาจากตึกแกรมมี่มาหาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลามีเวลาเวลาเขาเรียกว่าอะไรเวลาเราตกใจแล้วก็รู้ว่าเขาปลอดภัยก็โอเคแล้ว
แต่ของเรามันหนักขนาดไหนเพราะเราอยู่คอนโดคือแบบวินาทีที่อยู่ข้างบนนั้น
โห
มันคือแบบผนังมันแตกหรือว่าอะไรยังไงไหม
ดาวดาวคิดอะไรไม่ออกเลยตอนนั้นเราจำได้ว่าเรานั่งอยู่ แล้วดาวก็กำลังจะขึ้นไปถ่ายงาน เป็นงานครีมกันแดดหรือสักอย่าง แล้วดาวก็ยังไม่ได้ทากันแดด แล้วดาวก็แบบแล้วดาวก็ได้เรารู้สึกว่าดาวปวดหัวใช่ป่ะคะดาวก็เลยลุกขึ้นมา แล้วดาวก็ไปยืนอยู่หน้าตู้รองเท้า พอรู้ตัวว่ามันใช่อ่ะคือเราได้ยินเสียงเหมือนแบบ เสียงทุกอย่างมันร้าวแบบสี่มุมเหมือนในหนังอะพี่เหมือนในหนังแบบปัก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 แล้วก็รู้ตัวชัดที่สุดคือตู้รองเท้าที่มันสูงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันกำลังจะล้มลงมาทับ แล้วก็แบบยันไว้แล้วก็ เออเนี่ยคงของจริงแหละ
อืม
เออนี่มัน
แล้วก็วิ่งเลย
ก็ยังคิดอยู่ว่า เฮ้ย เราต้องไปหลบใต้โต๊ะ เหมือนตอนเราเด็ก
เออ
ๆ เราเรียนมาว่าเราต้องหลบใต้โต๊ะ
เออเออ
แล้วเราก็แบบนึกในใจว่า ใต้โต๊ะเราอะ ไม่มีที่แล้วเพราะว่ามีแต่เสื้อผ้า
มีแต่ของ
ไม่ได้ของ
เราแบบไม่มีทางได้แน่เลยแล้วแบบ
เออ
ก็เลยเราลูกน้องโทรมาพอดีบอกพี่ดาววิ่ง วิ่งไปไหน
อืม
วิ่งไปทางหนีไฟเราถึงตั้งสติได้แล้วก็
อืมอืมอืม
วิ่งออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันก็เป็นเรื่องใหม่
อืม
ได้รับผลกระทบ ที่ที่หนักที่ที่เห็นเป็นรอยเยอะๆ น่าจะเป็นตรงส่วนกลางมากกว่าค่ะ แต่ว่าในห้องไม่ค่อยเป็นอะไร
อืม
ก็โอเค
อืม
แล้วตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมดาว
ก็รู้สึกอุ่นใจขึ้น ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะยังอยู่เหมือนเดิม
อืมแล้วอย่างเรือนหอเรามีผลกระทบอะไรไหมครับ
อะไรนะคะ
เรือนหอที่สร้างอยู่
เรือนหอ
เรือนหอทุกอย่างโอเคนะคะ ทุกอย่างโอเค
ไป
เสาหลักมั่นคง
ไปไป
เสาหลักมั่นคงค่ะ เสาหลักมั่นคง
เออ ไปไปเช็คแล้วเรียบร้อย
ไปเช็คเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วจ๊ะ
ตอนนี้น่าจะประมาณสักเดาว่าน่าสักหกสิบเจ็ดสิบค่ะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันจะเสร็จภายภายในปีนี้ทันแน่ๆ
อืม อ่า
เออ
แต่เราก็อยู่อยู่ไปอยู่มาแล้วก็มีความคิดว่าเราอยากจะได้ห้องนู้นห้องนี้เพิ่ม
แอดเพิ่มเหรอ
เออ
ก็เลย add เพิ่มแล้วก็เลยอาจจะโยกไปเป็นปีหน้าต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเสร็จ
แต่อย่างนี้มีผลต่องานแต่งไหมถ้าแบบว่าเรือนหอไม่เสร็จหรือว่าต้องแต่งก่อนอะไรเงี้ย
เออ
เอาจริงๆไหมพี่ทุกวันเนี้ยที่เราแบบว่ายังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้คิดสักทีเพราะว่าเราอ่ะ พอเขาจะถามปุ๊บอ่ะเราชิงหลับ
ทำไมอ่ะผู้ชาย
เออ
เราชิง
ถามผู้ชายถามเหรอ
พี่ผู้ชายถามบอกว่าอยากแต่งงานแบบไหน
อ้าว
เออ
อ่า ผู้ชายถามอยากแต่งงานแบบไหน
สวยแล้ววะ เออ
อยากคือเราก็บอกว่าเราอะคงไม่มีตรงกลางกันหรอกไม่เล็กไปเลย ก็ใหญ่ไปเลย
เออ
แต่เราสองคนอะก็อยากให้มันแค่เล็ก ๆ แล้วเขาบอกว่าอ่ะเล็ก
เออ
ถ้าอย่างนั้นอยากจัดที่ไหนเขาก็กางมาเลย ว่าเป็นที่นี่ที่นี่ที่นี่นะ
เออ
อาทิเช่น
ที่เนี่ยโอ้โหเป็นล้านเลย แล้วที่นี่ก็จะถูกลงมาหน่อย
เออ
เราก็แบบปวดหัวแล้วคิดไม่ออกไม่รู้จะเชิญใครชิงหลับเลยไม่ตอบ
เออ
อ๋อ
ให้เขาไปคิด
อ๋อคือแต่งอะแต่งอยู่แล้วแต่ว่ารายละเอียด detail
มันคิดเยอะ
โอ้มันเครียดอะพี่มันแบบมันคิดไม่ออกอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเออรอให้เธอแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร
เออ
ตกตะกอน
รอให้คุณ ตัดสินใจคุกเข่าปุ๊บเมื่อไหร่ถือว่า
ค่อยคิด
สตาร์ทแล้วค่อยคิด
แสดงว่าในส่วนตัวของฝ่ายเจ้าสาวมีในผัวในแผนเรียงมาแล้ว
เออรอ
อืมไม่มีค่ะ
อ่ะ
<laughs> หนูไม่มี คือถ้าสมมติว่าเขาคุกเข่าเมื่อไหร่หนูค่อยค่อยคิดจริงจัง
อ๋อคือแผนมันจะมาทีหลังหลังจากคุกเข่า
ใช่แผนมันถึงจะใช่แผนมันถึงจะมาทีหลัง
อ่ะแล้วแล้วแผนที่เขาสะกิดเราอ่ะมันมันอันไหนมันเข้าตาไหมหรือว่ามันอะไร
หนูคิดว่าน่าจะเป็นงานเล็กๆค่ะเพราะว่าเราก็เอาจริง
เออ
ๆ เราเคยคิดเหมือนกันว่า ถ้าเป็นเป็นงานใหญ่มากเราจะเหนื่อยเกินไปไหมเราจะได้ทักทายทุกคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า เอ่อคิดว่าน่าจะเป็นงานเล็ก ๆมากกว่า
แต่เพื่อนพวกเราก็เยอะนะเออ
แต่ญาติเราเยอะนะ
ใช่เพื่อนเราเยอะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันเกิดแบบงานเล็กขึ้นมาจริง ๆ ก็ถ้าไม่ได้ชวนก็อย่าน้อยใจ
แต่แก๊งเพื่อนเราเล็กไม่ได้นะแต่ละคนน่ะ
เล่นใหญ่มาก
เออ
คือดูเหมือนคือหนูดูเป็นคนรู้จักคนเยอะเพราะว่าหนูทำงานเยอะกันทั้งคู่ใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วอะคนรอบตัวเรามันอาจจะไม่ได้เยอะมาก
เออ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะไม่งั้นพี่ถามว่าถ้าวันที่ต้องคุกเข่าขอแต่งงานเรารู้ไหมว่า เขาจะมาคุกเข่าขอแต่งงานเขาสามารถ
พี่หนูสาบานได้เลยนะ ว่าถ้าเป็นปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วหนูรู้
เราจำได้ว่าเธอจะใส่ชุดขาวทุกวันนี่
เออ
ปีสองปีที่แล้วนะอ่า
ชุดขาวหมดแล้วเหรอในตู้อะ
ตอนเนี้ยไม่รู้แล้ว
เอาทำไมอ่ะ
เออ
สับขาหลอกจนหนูไม่รู้แล้วว่าวันไหนกันแน่ วันเกิดที่ผ่านมานึกว่าคิดซีนไว้แล้วด้วยนะวันเกิด
อ่ะ
เออ
ที่ผ่านมานึกว่าแต่งงานกับผมเถอะครับเป็นของขวัญให้ชีวิตผมในปีที่
เออ
สามสิบสามได้หรือไม่
โอ้อันนี้เขียนสคริปต์ให้เขาเหรอ
เออ
หนูคิด
เออ
ไม่เกิด
เออ
หนูก็เลยคิดว่าอ่ะนั้นไม่ต้องคิดแล้วเดี๋ยวรอให้มันเกิดทีเดียวแต่ว่าทำเล็บแล้วค่ะ
เออ
อ่าแล้วชุดขาวในตู้อ่ะ
เออหรือ
ชุดขาวในตู้มีเยอะมาก ถึงขั้นออกคอลเลกชัน
เออ
X กับอีกแบรนด์หนึ่งเพื่อเป็นชุดขาวทั้งหมด
เออ
เออจริงๆมีคุยกันจริงจังไหมว่าเหมือนแซวอ่ะเพราะว่าเห็นคู่อื่นเขาแบบว่าคุกกันบ่อยไง
เออ
ก็คุยคุยค่ะ แต่ว่าอย่างที่หนูบอกรอบเนี้ย เก่งจริง
เออ
คุณคุณแกงอะนะเขาเก่งจริง
ๆ รอบนี้เก่งจริง ๆ เดาไม่ออกหนูเพิ่งบอกเขาไปเลยว่าหนูเดาไม่ออกจริง ๆ ว่ามันจะเป็นวันไหน
เออ
ตอนแรกนั่นแหละเห็น พอวันเกิดไม่ใช่ปุ๊บอะงงละ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วคิดอะไรไม่ออกแล้ว แล้วก็เลยปล่อยไหลจริงๆ
หรือมันจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์คุกเข่าขออย่างงี้ไหม
เธอเป็นดุจดันน้ำเย็นของฉัน
วันครอบครัวเหรอ
สาดชโลมชีวิตฉันในวันสงกรานต์
ก็คือคุกแสวน้ำสาดเหรอ
โอ้นั่นสิแม่ หรือว่าจะเป็นวันลอยกระทง
เออ
ลอยเธอออกจากชีวิตฉัน
บ้า
ไม่ใช่ไม่ได้
สรุปเป็นวันอะไรวันแรงงาน
เออวันแรงงาน
วันละ วันละงาน
ขอให้เธอมาเป็นแรงงานเถอะ
เออ
ไม่ได้
จริงๆจริงๆเราถ้ามันจะต้องมี
เออ
moment นั้นเราจะเตรียมตัวสวยทันไหมเพราะผู้หญิงจะกังวลมาก
หนูไม่เคยขายสวยอยู่แล้ว
เออ
แต่เรารีวิวความสวยมาตลอดนะ หมายถึงใน TikTok เราอะ
หนูว่าทุกคนไม่ได้คาดหวังว่าให้หนูดูสวยในวันนั้นหรอก
อืม
แต่เราเป็นผู้หญิงเราต้อง
เราต้องใช้ไทยามิดอร์
ใครบอก
เราต้องใช้ Eucerin
อ่า
เออ
Spotless Brightening
เออเออ
อ่า
Booster Serum
อ่า
แล้วทริปใกล้ๆใกล้ๆตอนเนี้ยมีไหมคะดาว
พี่
เที่ยว
สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาคือวันเกิดเขา
อ่า
มันไปแล้วอ่ะ หนูก็เลย
เทศกาลที่มันจะแบบว่า in love มันไปหมดแล้ว
ใช
เออ่
แล้วนี่ล่าสุดจะไปด้วยกันคือไปเมลเบิร์น
ว้าจับตามอง
ทริปทริปนี้
แต่เราไม่เคยผูกพันกับจิงโจ้ ไม่เคยผูกพันกับอะไรก็เลยคิดว่าก็ไม่น่าใช่
โคราช
เออ
อ่า
หรือว่าใช่
เอออาจจะใช่
ก็
เออ
นะ
ช่วยทุกคนฝากอวยพรเราสองคนด้วย
หรือว่าเราจะตัดปัญหาคือเดี๋ยวฉันลงเองก็ได้บางพื้นนะคุกเอง
ก็ถ้าปลายปีนี้ไม่จัด
เออ
เราขอเอง
เดี๋ยวขอเอง
โอ้
เอ อผู้หญิงยุคใหม่
สองห้าหกแปดถ้ายังไม่จัดคุกเองอ่าได้
เอ อ อ่าโอเคค่ะจบโปรยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เหนื่อยแล้วเนอะพี่สู้ๆนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะคุณดาว